งั้นปอนว่าเพ่นกันดีกว่าครับถ้าทำอันตรายยังไงไม่รู้
โอเคงั้นจัดไปเลย
เฮ้ยนายยักษ์ครับปังปอนว่าแบบเนี้ยปังปอนวิ่งเองยังเร็วกว่าเลยนะครับ
อีนี่งั้นเอาอย่างงี้
ว้าวปังปอนได้ขี่ไดโนเสาร์ด้วยเย้เย้เย้เท่ไปเลย
โอ้โหอีนี่คึกไปแล้วนะปอนเดี๋ยวก็ตกลงไปรอก
เจ้าก้อนหิน
ไอ้ยาปอนอันตราย
ระวังหน่อยสิเจ้าก้อนหินตกลงไปเดี๋ยวก็กลายเป็นเหมือนพ่อต่ายตอนส่งต้นฉบับไม่ทันหรอก
เวอร์นายอย่างนั้นกินเนื้อชัวร์เลยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร่งอีกเร่งอีกเร็วเข้า
เฮ้ยเจ้าก้อนหินทำอะไรอะ เฮ้ยเจ้าก้อนหินนายยักษ์ครับเจ้าก้อนหินยอมสละตัวเองเพื่อให้พวกเราปลอดภัยอะรีบๆไปช่วยกันเถอะครับ
เอ๋แต่ว่า
นายยักษ์ครับ
จ้า
โอ้ยไม่ทันแล้วนายยักษ์คะไปช่วยเจ้าก้อนหินกันทีนะครับ
อีนี้ได้เลย อาจารย์
นายยักษ์แย่แล้วนายยักษ์กลายเป็นลูกอมรสนมไปแล้วลาก่อนนะครับนายยักษ์ขอบคุณที่สละชีวิตปกป้องเจ้าก้อนหิน
นายยังไม่ตายนะอีนี่มาแช่งกันซิ โอ้ย
เอ้ยเป็นยังไงบ้างครับนายยักษ์
อีนี่ก็เจ็บนะสิทำได้
เว้ย เจ้าก้อนหิน
ที่แท้ทั้งสองตัวก็เป็นแม่ลูกกันนี่เองมัวแต่กลัวเลยไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย
นะครับเจ้าก้อนหินกับไดโนเสาร์ตัวใหญ่นั่นเป็นพันธุ์เดียวกันเหรือครับ ปังปอนดูหน้าตาไม่เห็นเหมือนกันเลย
ทีนี้ก็ใช่นะสิปอนแม้จะให้ข่าวเกิดมาหน้าตาเหมือนแม่เลยได้ยังไงดูแค่ขนาดก็ต่างกันลิบลับแล้ว
นายยักษ์ครับ ปังปอนดูดีๆ ไดโนเสาร์เนี่ยเหมือนกิ้งก่าบ้านเราเลยนะครับ
ปอนเข้าใจถูกแล้วไดโนเสาร์เนี่ยจัดอยู่ในสัตว์ที่อยู่ระหว่างสัตว์เลื้อยคลานอย่างกิ้งก่ากับนกยังไงล่ะ ซึ่งสัตว์ทั้งหมดในยุคโลกล้านปีนะไม่ใช่ไดโนเสาร์ทั้งหมดแต่ยังมีอีกหลายชนิดที่อยู่ในสมัยเดียวกันกับไดโนเสาร์เช่นปลาฉลามหรือแมลงเป็นต้นจากหลักฐานของฟอสซิลไดโนเสาร์ทำให้เราเชื่อว่าไดโนเสาร์มีลักษณะคล้ายสัตว์เลื้อยคลานมีลักษณะเป็นสัตว์เลือดเย็นและออกลูกเป็นไข่ซึ่งอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลต่อการเติบโตของไดโนเสาร์ดังนั้นเจ้าก้อนหินกับแม่ของมันจึงมีหน้าตาต่างกันมากยังไงเล่าและด้วยไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลือดเย็นจึงมีทฤษฎีที่ไดโนเสาร์ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ด้วย อีนี่สงสัยเรื่องจะยากไปแฮะเอาตื่นตื่นตื่นปังปอนถ้าหลับอย่างนี้กลับบ้านกันดีกว่า
อ๋อ แล้วเจ้าก้อนหินล่ะครับ
เจ้าก้อนหินได้อยู่กับแม่น่าจะดีกับมันมากกว่านะจริงไหม
จริงด้วยครับ ปังปอนก็ชักคิดถึงพ่อต่ายกับแม่กุ้งแล้วด้วย
งั้นก็กลับกันเถอะ โอมะละกโกยมะละกปุ๊กนมผงนมจืดนมข้นจงพาเรากลับสู่โลกปัจจุบันนะบ้านนาว เอาละจบเรื่องแล้วนะขอตัวไปนอนละนะ
ขอบคุณครับนะยักษ์ ปังปอนสนุกมากเลยครับ แล้วมาเล่นกันอีกนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามีปัญหาอะไรอีกเรียกนะได้ทุกเมื่อเลยนะอีนี่แต่วันนี้ขอตัวก่อนนะบายปังปอน
บ๊ายบายครับนะยักษ์ เป็นอะไรไปอ่ะเจ้าบิ๊ก เสียใจที่ต้องแยกกับเจ้าก้อนหินหรอ เฮ้ย เจ้าก้อนหิน
เกิดอะไรขึ้นปังปอนโจรขึ้นบ้านเหรอ
ไม่ใช่โจรครับ ดูนี่สิครับ เพื่อนใหม่ปังปอนเจ้าก้อนหินไง
อ๋อเพื่อนใหม่เองนึกว่าอาจารย์ไดโนเสาร์
สวัสดีครับทุกๆคน เพื่อนๆสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมถึงเรียกไดโนเสาร์ว่าไดโนเสาร์ก็เพราะว่าคำว่าไดโนเสาร์ในภาษาอังกฤษสะกดอย่างนี้นะครับ DINOSAUR ตั้งขึ้นโดยเซอร์ริชาร์ดโอเวนซึ่งมาจากภาษากรีกก็คือ Dinos แปลว่าใหญ่จนน่ากลัว กับ Saurus แปลว่าสัตว์เลื้อยคลานคำว่าไดโนเสาร์จะมีความหมายว่าสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่จนน่ากลัวนั่นเองอะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องวุ่นๆของปอนกับไดโนเสาร์เพื่อนๆได้สนุกไปพร้อมกับได้ความรู้ไหมล่ะครับก่อนจากกันเรามาทบทวนกันเรื่องไดโนเสาร์กันก่อนนะครับ
<coughs> อีนี้เจ้าก้อนหินก็คือไดโนเสาร์สยามโมไทรันนัสอีสานเอนซิสเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่ถูกค้นพบในประเทศไทยที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นอีนี้เป็นไดโนเสาร์ที่ยืนด้วยขาหลังสองข้างที่แข็งแรงเมื่อตัวเต็มวัยอีนี้จะมีลำตัวยาวประมาณ 6.5 เมตรมีช่วงชีวิตอยู่ในช่วงครีเทเซียสตอนต้นหรือประมาณ 130 ล้านปีมาแล้วโดยไดโนเสาร์พันธุ์นี้นับเป็นบรรพบุรุษของเจ้าไทรันโนซอรัสเร็กซ์หรือทีเร็กซ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงครีเทเซียสตอนปลายหรือประมาณ 65 ล้านปีมาแล้วจึงมีการเชื่อกันว่าไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้มีต้นกำเนิดอยู่ในเอเชียครีเทเซียสเป็นคำเรียกยุคหรือช่วงเวลาหนึ่งของโลกนั่นเองซึ่งทางธรณีวิทยาจะมีการแบ่งช่วงออกเป็นหลายหน่วยตั้งแต่บรมยุคมหายุคจนเป็นยุคซึ่งยุคครีเทเซียสเนี่ยถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของไดโนเสาร์และช่วงปลายของยุคนี้เองก็เป็นช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์อีกด้วยซิทโกซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินพืชพันธุ์หนึ่งที่มีการขุดพบในประเทศไทยที่เรียกว่าไดโนเสาร์ปากนกแก้วเพราะส่วนปากมีลักษณะงองุ้มคล้ายกับปากของนกแก้วซึ่งฟอสซิลที่มีการค้นพบในไทยเป็นพันธุ์ใหม่จึงมีการตั้งชื่อว่าซิทโกซอรัสสัตยารักกีเพื่อเป็นเกียรติให้แก่นเรศสัตยารักษ์ผู้ค้นพบน่ะอีนี้เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มีชื่อว่าภูเวียงโกซอรัสซิริทอเน่เป็นไดโนเสาร์กินพืชคอยาวชนิดแรกที่มีการบอกว่ามาจากประเทศไทยถูกขุดค้นพบที่ภูเวียงเหมือนกับชื่อจัดเป็นไดโนเสาร์คอยาวขนาดกลางมีความยาวประมาณ 15-20 เมตรเลยนะไดโนเสาร์เนี่ยจัดอยู่ในสัตว์ที่อยู่ระหว่างสัตว์เลื้อยคลานอย่างกิ้งก่ากับนกยังไงล่ะซึ่งสัตว์ทั้งหมดในยุคโลกล้านปีนะไม่ใช่ไดโนเสาร์ทั้งหมดแต่ยังมีอีกหลายชนิดที่อยู่ในสมัยเดียวกันกับไดโนเสาร์เช่นปลาฉลามหรือแมลงเป็นต้นจากหลักฐานของฟอสซิลไดโนเสาร์ทำให้เราเชื่อว่าไดโนเสาร์มีลักษณะคล้ายสัตว์เลื้อยคลานมีลักษณะเป็นสัตว์เลือดเย็นและออกลูกเป็นไข่ซึ่งอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลต่อการเติบโตของไดโนเสาร์ดังนั้นเจ้าก้อนหินกับแม่ของมันจึงมีหน้าตาต่างกันมากยังไงเล่าและด้วยไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลือดเย็นจึงมีทฤษฎีที่ไดโนเสาร์ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ด้วยการแบ่งประเภทของไดโนเสาร์นั้นเราจะแบ่งจากลักษณะของกระดูกเชิงกรานหรือกระดูกสะโพกโดยแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือซอริเซียนคือไดโนเสาร์ที่สะโพกแบบสัตว์เลื้อยคลานซึ่งก็แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ได้อีก2กลุ่มก็คือกลุ่มเทอโรพอดหรือไดโนเสาร์กินเนื้อเดินสองขาอย่างเจ้าก้อนหิน กับกลุ่มเซอโรพอดซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินพืชเดินสี่ขาอย่างเจ้าคอยาวนั่นไง ส่วนไดโนเสาร์อีกประเภทก็คือออนิทิเนียน เป็นไดโนเสาร์ประเภทที่มีสะโพกแบบนก ส่วนใหญ่ไดโนเสาร์ประเภทนี้จะเดินสี่ขาและกินพืช อย่างเช่นไทริโอโพแรน ไดโนเสาร์พวกที่มีหัวเป็นเกราะเป็นต้น อีนี้ถ้าสรุปอย่างง่ายๆก็คือไดโนเสาร์จะแบ่งเป็น2ประเภทคือ พวกที่ใกล้เคียงกับสัตว์เลื้อยคลานมากกว่า กับพวกที่ใกล้เคียงกับนกมากกว่านั่นเอง เพราะไดโนเสาร์จัดเป็นสัตว์ที่อยู่ระหว่างสัตว์เลื้อยคลานกับนกยังไงล่ะ
วันนี้ปังปอนต้องขอลาไปก่อนแล้ว หวังว่าจะได้มีโอกาสไปสนุกกับเพื่อนๆ และได้ความรู้แบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย